คลิปนี้แนะนำอาหารร้านข้าวราดแกงนะครับ ที่อยู่ที่บาหลี อยู่ที่เมืองเดนปาซาร์ผมกำลังจะสั่งเขากินนะครับว่ามีอะไร มีอะไรน่ากิน อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ apa นี่ apa apa apa
Tom namanya tom.
Tom
Tom ya.
Ikan.
Oh, daging ayam.
Ayam.
Dicincang.
อ๋อ ayam มาสับนะครับ ก็เอา satu sorry
Dulu mana pak sing sing ngerti? Dulu mana sing ngerti?
เอา satu แล้วก็นี่ แล้วก็ นี่
Dua ribu.
ปาริบูนี่ นี่
Aja.
Mau makan?
Makan ya, mau sik ya.
Makan.
Makan
Campur ya campur. Kenyang sih.
Sing nih, makan.
ใส่ถั่วใส่อะไรน่ากินอ๋อ
Pak, mereka makan.
อันนั้นของผมเอานี่
Ini makan. Hah? Ini namanya.
อืมอืมผมผม
Soalnya dia kayak
อ่าผมผมมีเอานี่ แล้ว ก็
nggak pakai nasi.
Nasi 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 ใส่ตะกร้า
Ya, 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 ya.
นี่เนี่ย แล้วก็ เอา
Eh, jangan aja.
Wih.
Yang pakai ya. Suka mulai ini.
ร้อนนะนี่นะ เอานี่นะ แล้วก็เอาไข่
Ah.
แล้วก็นี่
Hmm.
แล้วก็นี่
Nih.
อ่าแล้วก็เอานี่
Sip, suka mulai sip. Nah, selamat dulu. Udah makan makan, udah
อันนี้ด้วยอันนี้อะไร อะไรพริกด้วย ใส่พริกไปเลย
Makan gede kan tak tahu.
ไก่สับห่อหมกไก่หมกไก่อันนี้ด้วย เอาทุกอย่างเลยนี่เลย
Air.
อืม
Kalau ini nah, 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 mau makan makan, nah, nah, tak ketemu ya, ya gede, nah, di, nah, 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 nah.
อาลาป้า
Lima belas ribu,
Lima
belas ribu,
lima
lima
lima บาซิ บู
belas, lima belas ribu.
Lima บาซิบู รู้ว่า lima เนี่ยแปลว่าห้า ก็ประมาณห้าสิบ สิบห้าบาท โอ้ยตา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 ยกินสิบห้าบาท อ๋อช้อน อ๋อมีน้ำซุปให้ด้วยครับ
Oh,
ซุป
sup.
ซุปนี่ครับ
Bali.
ซุป BALI ayam
อ๋อ
BALI ayam
Bali ayam.
อ่า BALI ayam
Ini namanya gerang asam.
อันนี้อันนี้ปลาอันนี้ปลา
Hah? Nasi campur, ah. Nasi campur khas Bali.
Nasi campur
Pur khas Bali.
khas Bali
Ya, jangan saya difoto Anda.
Nasi dam khas Bali นะครับเดี๋ยวผมก็จะชิมนะครับว่าอร่อยหรือเปล่า
Dum.
พอดีไหมท่านชัย
หน้าหงายไปหน่อย
ก็ได้เด็กลบกินพอดี
อ่าโอเค
ถ้าหาก็ถอยไปหน่อยดิ
เนี่ย
Kayak makan ya. Minumnya apa?
อ๋อ
Minum, minum.
โน
พอดีไหมนะ
โอ้ นี่ล่าสุดน่าจะเป็นห่อหมก
Minumnya apa? Minumnya apa?
มีมีนมยาป่ามีนมยาป่า
Aqua. Wah, ya.
ถามว่า
Ini aja.
ร้านร้านนี้ก็คือ
น่ากินไหมรสชาติ
ห่อหมกไก่แต่ว่า
ข้าวร้อนๆต้องรีบกิน ข้าวก็เป็นเล็กๆเลยนะ อืม ใส่เครื่องเทศจ๋าเลย มัน มันเครื่องเทศเยอะ อร่อยนะมันคล้ายๆอะไรคิดก่อน เผ็ดด้วย
Dia bener-bener politikus ya nih. Bener-bener politikus ya goro, goro. Malah kamu mau cara ya.
ปลานี่หวาน ปลาทอดใส่น้ำตาลหวาน นี่น้ำพริกเนี่ย มันน่าจะมีกะปิมีอะไรบ้าง กินกับปลา น้ำพริกอร่อย ดูครับถั่ว กับลูกชิ้น อืมพริกอร่อยครับ อาหารที่อินโดนี่ไม่แพงด้วยนะ อันนี้คือห้า ห้าพัน สิบห้าบาทตีว่าสิบหกบาทโอ้ตายอย่างนี้ผมอยู่อ้วน ไม่อ้วนหรอก กินได้อร่อยแต่ว่าไม่ได้กินเยอะเหมือนของมันๆนี่ลูกชิ้นอะไรไม่รู้นะครับชิมดู
Minum apa nih?
อร่อย ครบแล้วนะต้องมีถั่วให้ เดี๋ยวผมจะ ปนปน แล้วก็กินพร้อมกัน แต่น้ำพริกอร่อยอยากขออีก ได้ไหม ขออีกก่อน เอ่อ ขอพริกหน่อยเอออีกไป
Bot lah bana.
อ๋อ มันทำให้ทุกอย่างอร่อยไปเลยครับมีพริกที่นี่นะคลุกข้าวมันจะมีกะปิหอมๆหน่อย รู้สึกผมจะชอบนะ ตั้งแต่พม่าแล้วอาหารพวก น้ำพริกเนี่ย พอดีไหมท่านชันชัย เนี่ย
Oleh oleh siapa? Masih ngaji. Oh, yo yo boleh di manajer yo. Yo jadi ini yo, boleh di bosnya yo, perlu oleh nasabah yo. Empat ratusan nasabah. Apa ini? Orang dagang ada dia. Ale nak gede ada kan tawar yo. Kayak gitu tawar tawar.
อืมซุปก็อร่อย ซุปไก่ ทำไปเล่นไปพริกเผ็ด เผ็ดที่หลัง
Boleh yang ada ini. Pak gede ada nih, Pak Pak Alex ada nak yang boleh mana ini?
ไม่มีน้ำแข็งเหรอ อยากได้น้ำแข็ง
สั่งให้แล้ว
คุณจะกลัวอะไร คุณจะชา ภาษาอีกที จ๋าชา
Jomblo mau bawa ke olahraga. Apa macam dia ya? Ini ini warung kali ya. Warung kali ya. Hah? Kalau pakai
ชาแบบ ชาหวานแล้วหอมมากเลยครับ น้ำแข็งก้อนขนาดนี้อ๋อเมื่อกี้ที่หวานเพราะว่ามันอยู่ข้างก้น อยู่ข้างบน ข้างบนก็ไม่หวาน
อร่อยตรงที่ ถั่วน้ำพริกแล้วปลาปนกันครับคลุกข้าว เดี๋ยวกินกินแยกกันไม่ค่อยอร่อยผมชอบให้คลุกเข้าด้วยกันมากกว่า เรียบร้อยครับ เที่ยวสะใจกับ MrHotsia ครับ เหลือน้ำไว้เนี่ยผมจะมาค่อยๆกินไปเผ็ดครับอย่าประมาทพริกที่อินโดนะครับเผ็ด ใช้ได้เลย